กดไลค์ซะ ไม่งั้นคุณจะอดดูคลิปนี้ อ้าว อยากจะมีเรื่องเหรอ จัดไปเลยน้อง
Hello there.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครปาบอลเนี่ย โอ้โหไอเด็กปาบอลเดี๋ยวเจอผมแน่ เดี๋ยวผมจะส่งบ๊อบไปดูนะว่าใครมันปาบอลมา เจอตัวแล้วไอเด็กปาบอลเดี๋ยวเจอผมแน่ จังหวะนี้แหละเสร็จผมแน่ คอมโบ ตายซะ เอาใครเนี่ย โอ้โห เด็กปาบอลสองคน เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะว่าเด็กปาบอลคืออะไร เด็กปาบอลเนี่ยคือคนที่เอาบอลเนี่ยมาปาใส่คนอื่นฮะ เวลาคนอื่นเนี่ยเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่อย่างเงี้ย ก็จะเอาบอลเนี่ยมาปาใส่ฮะ ซึ่งมันเป็นการก่อกวนการหนึ่งหนึ่งคนอื่นนะ แต่ว่าเด็กปาบอลเนี่ยไม่ได้ผิดนะ คือมันแค่น่ารำคาญเฉยๆ อยู่ดีๆ มาเต้นใส่ผมแบบนี้มันก็หวานเจี๊ยบดิครับ ตายซะ ขออนุญาตเต้นคืนนะครับ ผมหมั่นไส้ฮะ ก็เลยมาฆ่ามันอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เนี่ยมันก็ขอโทษผมแล้วก็ส่งอีโมจิอ้อนวอนฮะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลิกทรมานมัน หรือว่าคนนี้จะเป็น FC
Hello there.
เด็กปาบอลอีกแล้วมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ ทุกคนคิดว่ามันพิมพ์อะไรฮะ เฮ้ย มันใช่เวลาไหมเนี่ย นี่มันเกม PVP นะเฮ้ย พี่หยุดจับผมได้แล้วพี่ ผมจะไปหาคิวต่อแล้ว หยุดจับผมได้แล้วพี่ มีแอดมาด้วย แต่ว่าผมไม่รับแอดหรอก ดูเหมือนว่ามันน่าจะงอนผมนะทุกคน หลังจากผ่านไปสักพักนึงเนี่ย อยู่ดีๆมันก็พิมพ์มาว่า 1 2 แล้วก็ 3 บางทีเนี่ยมันน่าจะอยากเล่นซ่อนแอบนะ ผมก็เลยไปซ่อนตรงง่ายๆแบบนี้แหละ อ้าว งงดิ งงดิ หายไปไหน อ้าว งง งง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ออกเกมฮะ อ้าว อะไรของมัน อ้าว ล่วงคู่เฉยเลยเป็นไปได้ไงวะเนี่ย